สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่GudMun Channel ครับ ในคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปรับชมการทำ quest เปลี่ยนเป็น Royal Guard กันนะครับ สำหรับไอเทมที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี ไอเทมที่ชื่อว่า Burning Heart นะครับ สามารถหาได้จากโปลิงไฟนะครับ แล้วก็ตัวใน Magma Dungeon นะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ Magma Ring มันจะ drop Burning Heart นะครับ แล้วก็อีกตัวเป็น map Magma Lava Dungeon เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะ drop ก็เพื่อนๆสามารถไปหากันได้นะครับ ใช้ทั้งหมด 100 อันนะครับ เมื่อเตรียมพร้อมแล้วเราก็มาที่เมืองพอนเทล่านะครับ เราเข้าไปที่ปราสาทด้านบนกันเลย ไปอีก warp หนึ่ง ให้เลี้ยวซ้ายฟืบ ขึ้นบันไดมาครับ แล้วก็เข้าห้องนี้ไป เอาละให้เรามาคุยกับคนนี้นะครับ มิดการ์ดเอชเจตแมน เจ้ากำลังลากบางสิ่งบางอย่างมาด้วย เจ้ากำลังขี่อะไรบางอย่าง อ๋อ เขาให้เราลงปิโกปิโกนะครับ ลาก่อนปิโกปิโก เอาละเมื่อเราลงแล้ว เราก็คุยกับเขาใหม่ ข้ากำลังพูดอะไรเนี่ย ส่วนที่เหลือในกลาสเฮมราว13เจ้าต้องการอะไรเหรอ ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน อย่ามาสนใจข้าเลย ถ้าเจ้าไม่มีธุระอะไรกับข้า ก็ไปซะเถอะเพื่อนเอ๋ย เจ้าดูไม่เหมือนไนท์เลย เจ้ายุ่งอะไรกับข้าเนี่ย เจ้าเป็นใคร เจ้าต้องการอะไร แค่ดูไปรอบๆน่ะ เจ้าอยากมีเรื่องกับข้างั้นหรือ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าเจ้าเป็นใครล่ะ ข้าเป็นสมาชิกของที่นี่ และข้าก็มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าเจ้ามีธุระอะไรที่นี่ โอ้ดุน่าดู เจ้ามีอะไรแปลกๆ และข้าไม่แน่ใจว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ถ้าเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นใครอะไร อย่างไรข้าจะขอโทษด้วย เจ้านี่มันดื้อจริงๆ ถ้าเจ้าต้องการจริงๆ ข้าก็จะแนะนำตัวข้าให้รู้จัก ข้าชื่อไฮริช ข้าเป็นคนเก็บรวบรวมข้อมูลการตามหาร่องรอยเกี่ยวกับกษัตริย์ชมิดที่หายไป ตามหาร่องรอยของสมิธ สมบัติเหรอ นักโบราณคดีส่วนใหญ่มัก จะอยากได้ทรัพย์สมบัติ แต่ส่วนข้ากำลังตามหา royal guard และลูกๆของพวกเขาที่สืบเชื้อสายสมิธ royal guard เหรอ นั่นคือเสียงที่ตื่นเต้นใช่ไหมน่ะ ข้าพูดไม่ได้จริงๆ แต่ประวัติและข้อมูลเกี่ยวกับ พวกเขาอยู่ภายใต้การดูแลที่เข้มงวด บอกข้าหน่อยไม่ได้เหรอ ข้าไม่สามารถพูดเกี่ยวกับ royal guard ให้กับคนที่มาถามเกี่ยวกับพวกเขาได้จริงๆ แต่ข้าต้องการเชื่อว่าเจ้า ข้าอยากรู้มากกว่านี้ เจ้านี่ใจร้อนจริง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะบอกคนอย่างเจ้ากลับไปซะอ้าว quest ขึ้นนะคุยอีกทีนึง เจ้ามันดื้อจริงๆเลยเพื่อน เจ้ามีอะไรที่อยากพูดกับข้ามากกว่านี้ไหม ถ้าเจ้าไม่เชื่อใจข้าทดสอบข้าได้นะ ทดสอบเหรอ เจ้าบอกว่าทดสอบเหรอ <laughs> เฮ้เพื่อน เจ้าทำให้ข้ารู้สึกว่าเจ้าสนใจในงานของข้าจริงๆเลยนะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า หรือแค่ล้อเล่นกับข้า ข้าจริงจัง จริงเหรอ นั่นก็ดี เจ้าอาจจะมีความคิด เกี่ยวกับสิ่งที่ royal guard เป็น ที่ผิดๆ ซึ่งในความคิดของเจ้าอะไรคือกุญแจสำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็น royal guard อันนี้แล้วกัน การตัดสินใจและกล้าหาญ เป็นคำตอบที่ดีจริงๆแล้วอีก3ข้อที่เจ้าไม่ได้เลือกมันก็จำเป็นต่อ royal guard แต่ตามแบบแผนของการเรียนรู้ที่จะเป็น royal guard ที่ดีนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการบำเพ็ญตนและความอดทน เจ้ามีหรือเปล่า การบำเพ็ญตนและความอดทน เจ้าหนูมันต่างจากคำตอบของเจ้าเล็กน้อยนั่นเอง เจ้ามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแรงกล้า แต่ข้าไม่สามารถบอกอะไรเจ้าไปมากกว่านี้ มีเพียงผู้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเท่านั้น ที่จะสามารถได้ยินและรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ royal guard ได้ ข้าควรทำอะไรเพื่อได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านั้น เฮนริชดูเป็นกังวล เห็นได้จากสีหน้าของเขา และเขาก็ดูเหมือนว่า เขารู้สึกเฉยชาไป และสุดท้ายเขาก็พูดออกมา เจ้านี่มันดื้อรั้นจริงๆ ถ้าอย่างนั้นข้าจะทดสอบความอดทนในการบำเพ็ญตนของเจ้า เมื่อนานมาแล้วกษัตริย์สมิธ ได้มอบชื่อเสียงเงินทองให้กับทหารที่นำ อะไรเนี่ย กาเลตแมท กลับมาจำนวน100อัน ถ้าเจ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหลังนั้นให้มากกว่านี้ เจ้าต้องแสดงให้เห็นว่าเจ้าสามารถทำได้เหมือนพวกเขา ข้าจะพยายามนะครับ ข้อนี้ตอบว่าข้าจะพยายาม โอเค งั้นตามนี้นะ จริงๆแล้วแต่งจากการหา Secret Max อยู่มากทีเดียว นั่นคือให้เจ้ารวบรวม Burning Heart จำนวน 100 อันนะครับ ถ้าเจ้านำมาให้ข้า ข้าจะเล่าให้เจ้าฟัง นั่นหมายถึงเจ้าได้แสดงความอดทนของเจ้าให้ข้าเห็น อย่าลืมนำ Burning Heart จำนวน 100 อันมาให้ข้านะ โอเค ดีเราเตรียมมาละ นี่ 100 อัน Burning Heart เมื่อเราเตรียมมาแล้วนะ เราคุยกับเขา เรียบ เจ้าหามาครบแล้วเหรอ คนส่วนใหญ่มักจะไม่สนใจข้าแล้วก็ยกเลิกภารกิจไป นี่ ไอเทมได้หายไปแล้วครับ ข้ากำลังจัดเก็บสิ่งของที่เจ้านำมา โอเค เยี่ยม ข้ารู้สึกไว้ใจเจ้าขึ้นมาแล้วล่ะ และตอนนี้ข้าจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้เจ้าฟัง โอเค สมาชิกสายอาชีพครูไซเดอร์และพาลาดิน ดีที่สุดจะสามารถเปลี่ยนเป็น royal guard ได้อาน่า พวกเขาเป็นตัวแทนที่ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าเพื่อตัดสินและลงโทษ พวกเรายังมีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับวิธีการที่พวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่รอด แน่ละ ผู้คนยังเชื่อว่าประวัติศาสตร์ของพวกเขาไม่มีอะไรที่ผิดพลาด มีบันทึกอื่นอีกไหม แต่หลังจากที่กษัตริย์ชมิดหายตัวไปร่องรอยของ Royal Guard ก็หายไปด้วย ประวัติของพวกเขา ความเชื่อ ทัศนวิสัย และทักษะการต่อสู้ พวกเขาดูเหมือนจะหายไปโดยไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ เหมือนกับว่ามันหายไปพร้อมๆกับกษัตริย์ ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ตามหาร่องรอยของพวกเขา ข้ากังวลว่าประวัติศาสตร์ของ Royal Guard จะสูญสิ้น พลังอันน่าพิศวงจะไม่ปรากฏต่อไปในโลก มันช่างน่าผิดหวังจริงๆ นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าทุ่มเทเพื่อทำให้อาชีพของพวกเขากลับคืนขึ้นมาอีกครั้ง โชคดีที่ข้าขุดพบสมบัติอันแสนสำคัญและตีความมันได้ ข้าได้พบร่องรอยหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ ร่องรอยที่เหลืออยู่เหรอ royal guard ได้ปักสัญลักษณ์ของกษัตริย์ชมิดไว้บนเสื้อผ้าของพวกเขา ร่องรอยของธรรมเนียมนี้เป็นสิ่งที่เหลืออยู่สิ่งสุดท้าย ตามรายงานที่ได้รับจากเมืองอื่นๆ ร่องรอยสุดท้ายอยู่ในวิหารของการ์ดเฮม แต่ที่นั่นมันเป็นอันตรายเกินไปสำหรับข้า ตอนนี้ข้าบอกเจ้าไม่ได้แล้วละว่าทำไมร่องรอยถึงไปอยู่ที่นั่น น่าตื่นเต้นจังข้าไปที่นั่นได้ไหมเจ้าล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เจ้าอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะ ข้าไม่ได้ล้อเล่น ถ้าเจ้าพูดแบบนั้นข้าก็ไม่มีทางเลือก ข้าไม่รู้นะว่ามันช่วยเจ้าได้มากแค่ไหนข้าจะเขียนอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้เจ้าแล้วกันนะ นี่คือร่องรอยสุดท้ายของ Royal Guard เปิดหน้าต่าง Royal Guard เติร์ด somewhere in the Garden Saint Abbey Research Main Crunch Area ให้ไปที่โบสถ์ของการ์ดเฮม โอเคไปเราไปที่โบสถ์ของการ์ดเฮมกันเลย เราก็ต้อง warp ไปที่การ์ดเฮมนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถซื้อ warp ไปที่การ์ดเฮมได้หรือว่า มีตัวละครพีทอีกตัว อย่างของผมนี่มีพีท warp ไปละ อ้าวไปไม่ได้ map เต็ม ปะโถเอ้ย
เอาเป็นว่าเมื่อเรามาถึงการ์ดเทมแล้วนะครับ ให้เราไปด้านล่างนะ ไปที่โบสถ์ตรง map ที่มันมีพวก อะไรนะ Evil Dude อะ Evil Dude แล้วก็ตัวผีลอยๆอะ เราไปตามหาเบาะแสของ สัญลักษณ์ Royal Guard กันตรงนี้นะ อ้าว อยากมีเรื่อง นี่ครับ ให้เรามาที่ตรงนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่จะมี Evil Dude ก็มีนี่แล้วก็ไอตัวลอยๆนี่แต่ว่าเราจะไม่ได้ตีกันนะ เราจะมาหาร่องรอยกัน ทิบหายแล้วตีไม่โดน <laughs> นี่ Evil Dude เกะกะตายไป มันจะมีอยู่ตรงไหนอีกว่า นี่ไง กดสิปืด ปึ๊บไม่ใช่ครับ ก็ลองหาไปเรื่อยๆนะ จะมีแถวๆนี้อีกอันหนึ่งไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไงจุดแดงๆขึ้นละ เนี่ยครับเราก็เดินตามทางจุดแดงๆไปเรื่อยๆนะ อึ๊บสโตนไม่ใช่ เฮ้ย มอนมา เฮ้ย มอนมา โอ้ สโตนอยู่ครับ ไม่ใช่ เราก็เดินวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะได้ไอเทมของ Royal Guard นี่ไง A Plate of Cloth of Ascent โอ้มันจะ off อะไรนักหนาเนี่ย นี่ ผ้าคลุมของเซนโอเค โอเค เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ก็กลับไปที่ ปราสาทพรนะ เราก็กลับมาคุยกับคนนี้ เจนเทลแมน ไม่ มันไม่ใช่ที่ถูกต้องที่ข้าต้องการ เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจ เจ้าหามาได้อย่างไรนี่ นานมากแล้วที่ไม่มีใครสามารถหามันได้ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณสำหรับความพยายามของเจ้า ทำให้ข้าได้พบร่องรอยสุดท้ายได้น่าอัศจรรย์จริงๆไฮริสลังเลนำชุดเก่า ออกมาจากสำนักงาน ทีมงานของเราขุดพบเจ้านี่ พวกเขาสันนิษฐานว่ากษัตริย์ชมิด ใช้มัน แต่มันไม่ได้ถูกใช้โดยพระองค์เลย แน่ใจหรือว่าไม่ได้ถูกใช้โดยกษัตริย์ ข้าไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ บางทีอาจจะถูกของเจ้า แต่เมื่อเราตรวจสอบ ก็พบว่ามันไม่ได้ใช้ ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ บางทีอาจจะถูกของเจ้า แต่เมื่อเราตรวจสอบเราก็พบว่ามันไม่ได้ถูกใช้งาน แต่มันเป็นสมบัติเก่าแก่ ดังนั้น เราจะสามารถใช้งานจากมันได้อยู่ แต่มันเป็นสมบัติอันเก่าแก่ ดังนั้น เราจะสามารถใช้งานจากมันได้อย่างเต็มที่ได้อย่างไร ข้าว่าข้าอาจจะรู้วิธีใช้มัน ข้าเก็บมันไว้ได้ไหม ได้สิ สักวันมันอาจเป็นประโยชน์กับเจ้าก็ได้ คุณได้รับชุดเกราะจากไฮริส ด้านหลังของชุดเกราะมีตัวอักษรสลักอยู่ โอเค Child of King ตอนนี้ข้าจะถอดรหัสจากเสื้อคลุม ดังนั้น ข้ากำลังยุ่งมากเลย ไหน ต่อไป Find my memory near my own castle ไม่ใช่ castle Castle of Gladhem My chamber where to the north ไปตามหาความทรงจำอันเก่าแก่ของการ์ดเฮม บริเวณด้านเหนือของ การ์ดเฮม โอเค เราไม่คุยกับคนนี้ละ เราก็กลับไปที่การ์ดเฮมอีกรอบนึงนะ ให้เราไปที่ด้านบนของการ์ดเฮมนะครับ ไปกันเลยไปกันเลย ด้านบนทางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ นี่ครับ ให้เรามาคุยกับนี่นะครับ บริเวณนี้นะ ที่เราได้มาตะกี้นะครับ เป็นชิว ไม่ใช่ชิวสิ มันเป็นชายออฟคิง คลอสชิว ที่เคยถูกนำมาให้คิงสมิธ มันดูเก่าโทรมเหมือนว่าจะไม่สามารถใช้ได้แล้วอ๋อ หันมาด้านนี้หน่อยเท่ๆเท่ป่าวะ <laughs> นี่ปิดจอ เจ้าเป็นใคร ข้านำวัตถุโบราณ วัตถุโบราณของข้าเหรอ แย่มาก นี่คงเป็นเพื่อนอีกคนที่โกงจาก เฮนริช เจ้ารู้จักเฮนริชด้วยเหรอ เขาคือผู้ช่วยคนสนิทที่ไว้ใจได้ของข้า บางที เขาอาจจะ อยู่มาได้ราวๆ100 ปีแล้วมั้ง เขาโมอยู่ได้100 ปีอย่างไร บางทีเขาอาจจะละทิ้งร่างกายของเขา แล้วย้ายจิตวิญญาณไปยังร่างอื่น เขาไม่ต้องการยอมรับความตายของข้า และเร่ร่อนอยู่ในโลกเพื่อค้นหา royal guard แล้วความหมายของชุดเกราะนี้คืออะไร ชุดเกราะจากเฮนริช นั่นเป็นข้อตกลงระหว่างเราก่อนข้าตาย ถ้าข้าค้นพบผู้ที่เหมาะสม ชุดเกราะนี้ก็จะเป็นไปตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ มันเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นแล้ว แต่ยังคงเป็นคนโง่ที่ไม่ลืมเจ้าของ แห่งความตาย ข้าสามารถออกไปจากที่นี่ตอนนี้ได้ไหม <laughs> เสียใจด้วยนะ ข้าไม่สามารถให้เจ้าออกไปได้ นี่เป็นสัญญาที่ข้าให้ไว้กับเฮนริช ดังนั้น ข้าจึงต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เจ้าเป็นคนที่ดูซื่อสัตย์และกล้าหาญ ตอนนี้มันเป็นเวลาที่ต้องทำตาม ที่ให้ไว้กับเฮนริช มันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วนะ ข้าจะรับเจ้าเป็นสมาชิกแห่ง royal guard และมอบทักษะความสามารถที่สูงขึ้นให้กับเจ้า เจ้าพร้อมหรือยัง แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะดำเนินการทำให้เจ้าเป็น royal guard เยี่ยมเลย ตอนนี้ถึงเวลาที่จะสืบทอด Royal Guard ขอแสดงความยินดีด้วย Royal Guard น้อย ฝืด แปลงร่าง ตูม <laughs> พลังที่อยู่ในใจเจ้า ใช้พลังนั้นด้วยความศรัทธา เพื่อปกป้องอะไรก็ตาม เรียบร้อยครับ Royal Guard เป็น เนื้อเรื่องที่ เหมือนจะซึ้งกินใจ แต่ก็ ไม่เท่าไหร่ <laughs> ก็เป็น quest ง่ายๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนเป็น Royal Guard เพื่อนๆคนไหนเป็นพาลาดินก็สามารถมาเปลี่ยนได้เลยนะ ดูตามคลิปผมได้เลย ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ